น้องเขาถามว่าเขาเสื้อสีอะไร เขาเสื้อสีเลือดกู้ชีพกู้ภัย เขาทำตั้งแต่อายุสิบสามปีคนแรกที่โดนยิงนะครับโดยไม่มีบัตรเพราะปอยตึงเราเนี่ยจะทำบัตรอาสาได้คือต้องอายุยี่สิบปีขึ้นไปเขาทำตั้งแต่อายุสิบสามก็ทั้งขี่จักรยานไปอะครับ นะเขาไม่ได้บัตร กู้ชีพคือของปอยตึงเนี่ยปีนี้ปีแรกและเป็นปีสุดท้ายเขาไม่น่าได้เลยบัตร ใช่ไหมฮะ คือตัวนี้ผมไม่เข้าใจการช่วยเหลือบ้านเรามันคืออะไร นะครับและผมเจ็บใจอย่างพอโดนยิงตายตูมพอบอกเป็นมูลที่ปอตึงข่าวออกเลยว่าเป็นกาดนปช วันแรกเลยผมก็ ผมไม่รู้จะพึ่งพาสื่อคนไหนได้ เจอข่าว ซี เอ็น เอ็น ผมก็แถลงข่าวผมว่าไม่ใช่กาดนปช เราคือกู้ชีพหรือกู้ภัยนะฮะ คือมันโดยสันดานไม่ใช่เออนิสัยแล้วเป็นสันดานคือเจอคนเจ็บที่ไหนก็ต้องช่วย นะครับพอเราแย้งไปปุ๊บเขาบอกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายยิง นะผมบอกว่าผมไม่รู้ว่านะเป็นใครยิง พูดหยาบๆนะครับแล้วก็ถามว่า ใครยิงสำนักข่าวก็ถามเลยผมบอกว่าทหารก็บอกไม่ได้ยิงคนนู้นก็ยิงคนนี้ก็ไม่ยิงก็บอกว่าหมามันสั่งแล้วหมามันยิงใช่ไหมฮะ เพราะมันไม่รู้ว่าใครยิง นะครับพออีกคนที่มาสูญเสียคือเอ่อน้อยคนที่โดนที่ยิงวัดปทุมผมก็ไม่เข้าใจว่าเขายิงเพื่ออะไร ข่าวบอกหยุดยิงตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็นตีสามยังยิงอยู่เลย นะฮะก็แสดงว่าบนรางรถไฟที่พี่เห็นน่ะที่ออกข่าวเนี่ยไม่ใช่คนนะครับหมานะฮะเข้าใจเลยครับหมาคือผมพูดเนี่ยวันที่ผมแถลงข่าววันนั้น นะครับที่เอ่อ เวที แถลงกับคุณตู่คุณจตุพรคือผมพึ่งพาใครไม่ได้กู้ชีพเราไม่มีเงินเดือนทุกอย่างทำด้วยใจหมด ผมแถลงข่าวผมกลับไปบ้านผมนอนบ้านไม่ได้ อยู่สี่ห้าวันหมามันตามเรียนบ้านพี่ นะผมก็ไม่เข้าใจนี่เมืองไทยเหรอ นะฮะทุกคนนี่ไม่เกี่ยวไว้ว่าเขาเป็นทหารครับไม่ใช่ทหารก็ไม่ได้ยิงสักนัด แต่ก่อนที่จะยิงวันที่สิบสามผมได้ยิงกับหูเพราะผมอยู่ตรงนั้นถามพี่เอ้าออกมาอย่างนี้ไม่ใช่โล่ใช้กระบองเหรอเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วที่จะใช้ เขาพูดมาอย่างนี้หมดเวลาแล้วที่จะใช้ ผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ คือผมสูญเสียผมเรียกร้องอะไรให้ลูกน้องผมไม่ได้ ผมก็มีแต่ ตีแผ่อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ คือ ผมตัวเองของผมก็ประสานงานอยู่ตึกนิติเวชจุฬาแต่ถามถามว่าถ้าถ้าที่ตึกเราเองถ้ารับศพได้ศพไม่หายครับ แต่พอไปลามมาผมรับไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง
นะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งของอาสาร่วมใจที่อยู่ในวัดปทุมทุกเหตุการณ์ในวัด ผมจะเห็นทุกอย่างถ้าใครทุกคนได้ดูข่าวจะเห็นผมมากที่สุด ผมชื่อวสันต์ครับชื่อเล่นคือเก่ง นายมงคลปัสตึงที่เสียชีวิตเกิดจากเขาวิ่งเข้าไปช่วยนายอัตชัยลากออกมาและเขาก็โดนยิงเข้าที่ขั้วหัวใจเดี๋ยวดูคลิปน้องออฟคนนี้เป็นอาสาพยาบาลที่ไม่ได้เกี่ยวกับพยาบาลของเราเลยแต่เขาไปช่วยเราด้วยความเต็มใจและผลกลับมาคือเขาก็นอนดิ้นอยู่อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวดูครับ นางสาวกมลเกตนอนคว่ำคือเสียชีวิตแล้วและคนที่ดิ้นอยู่ ออฟครับอายุยี่สิบสองปีนี่แหละครับหน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนแล้วโดนยิงอย่างนี้แหละครับ นี่ในวัดปทุมนะในเต็นท์พยาบาลของผมเองที่ผมเป็นคนดูแลเพื่อนพ้องพี่น้องทุกคนในนั้นและทุกคนคือการจบชีวิตแบบเนี้ย
เข้าไป ครับ
ความยุติธรรมไม่เคยมีให้กู้ชีพผมเลย
ยอมอยู่แล้วเพราะน้องอยู่
เพราะผมเรียกร้องมาตลอด ผมหาสื่อทุกสื่อเพื่อตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ
รถผมให้
ภาพเนี้ย ผมถามว่าใครรับได้มั่งครับ เขาตายคามือผมนะครับเขาทรมานเป็นชั่วโมง ผมพาเข้าไปยื้อปั๊มหัวใจก็แล้วออกซิเจนก็แล้วน้ำเกลือก็แล้ว จุดจบคืออย่างนี้เหรอครับ
ก็พี่คิดดูแค่เต็นท์ตรงนั้นกับโรงพยาบาลตำรวจเราเข้าไม่ได้อะ
ผมทำถึงขนาดเนี้ย รถพยาบาลผมก็ประสานทุกอย่างแต่บอกว่าทหารไม่เข้า
เข้าไปโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วเขาต้องนอนดิ้นอย่างเงี้ยทรมานเป็นชั่วโมงนะครับกว่าผมจะช่วยเขาได้อะสุดท้ายต้องเสียชีวิตคามือผมเองอะ
แต่ว่าโรงพยาบาลตำรวจกับหน้าวัดปทุมมันก็ไม่
โรงพยาบาลตำรวจอยู่ตรงข้าม
เข้าไม่ได้
แม้กระทั่งโรงพยาบาลตำรวจอยู่แค่นั้นเองผมยังไม่สามารถทำอะไรได้ทุกคนที่อยู่บริเวณวัดปทุมวิ่งออกไปก็ต้องโดนยิงกลับมาแม้กระทั่งตัวผมเองหลังจากคืนนั้นที่ผมส่งคนเจ็บเข้าโรงพยาบาลได้ติดต่อประสานงานได้ ตัวผมเองยังต้องแก้ผ้าเหลืองเกงในตัวเดียวมาหาน้ำให้ประชาชนในวัดกินเลยครับ เพื่ออะไรครับความสุขของประชาชนที่เราไม่รู้จักเขา เขามาจากต่างพ่อต่างแม่เหมือนกันทุกคนเราช่วยเขาแล้วเราเป็นอาสาที่ตั้งใจเข้ามาช่วยโดยไม่มีผลอะไรตอบแทน ผมแถลงข่าวหลายครั้งและก็พูดหลายครั้งว่าบางคนคิดว่าผมเป็นอะไรกับนปชหรือพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าผมพูดคำเดียวว่าผมไม่ได้เกี่ยวส้นตีนอะไรกับพวกนี้เลย ผมพูดตรงๆว่าแรกๆผมใครจะเป็นพันธมิตรหรือนปชผมไม่รู้นะผมเกลียดที่สุดไม่ว่าพันธมิตรหรือนปชเพราะเวลาผมทำงานส่งเลือดส่งยาผมไม่สามารถถึงเป้าหมายที่คนไข้รอเลือดผมได้ คือสิ่งที่ผมเกลียดแต่วันวันหนึ่งที่ผมต้องเข้ามาอยู่นี้เพราะผมเกิดเหตุที่ราชที่ราชดำเนินผมขับรถเข้าไปโดยที่ตั้งใจไปหาอาแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับตัวผมตรงที่ว่ามียายคนหนึ่งโดนแก๊สน้ำตาแล้วก็ล้มลงความที่เราเป็นอาสาเราลงไปช่วยแต่ผลตอบแทนกับตัวผมคือครับรถผมโดนระเบิดไม่เหลือเลยครับ คือสิ่งที่ผมจดจำมาตลอดจนทุกวันนี้ผมถึงเข้ามาอยู่ช่วยประชาชนตรงนี้เพราะอะไรครับคืออาสาที่เรามี เพราะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ผมอยู่ตั้งแต่เช้าวันที่สิบเก้าหน้าศาลาแดงเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นยังไงผมรู้หมดเห็นหมด แต่ละคนทำงานยังไงเสื้อผมเปื้อนเลือดแม้ตัวผมเนี่ยมีแต่เลือดตอนเช้าของวันที่สิบเก้า ผมมีทุกอย่างรูปในเนี้ยผมไม่ให้ดูได้ตอนผมวิ่งลากอ่ะ สิ่งที่ผมเรียนไปจริงว่าการอบรมกู้ชีพต้องใช้บอร์ดหรือเปสนามใช้คอล่าบล็อกคอแต่สิ่งที่ผมเรียนไปใช้ไม่เป็นครับใช้เสื่อแล้วก็วิ่งลาก จริงๆผมผมบอกกาอาสาผมทุกคนว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องใช้บอร์ดไม่ต้องลงทุนแล้วใช้เสื่อเนี่ยลากคนเจ็บคนตายดีที่สุดง่ายด้วย
เป็นหรือตายก็ต้องยกไว้
เป็นหรือตายผมก็ต้องยกเพราะคือแล้วเราไม่สามารถไปถึงใส่คอล่าเขาโดนยิงคอเราได้แต่เอามือของเราเนี่ยใส่ถุงมือกับผ้าก๊อซห้ามเลือดอุดคอเขาแทนที่เราจะมีคอล่าใส่คอเขาเพื่อยื้อชีวิตเขาเราก็ทำไม่ได้ถังออกซิเจนที่เรามีทุกวันนี้ก็โดนสอชอเอาไปแล้วครับสองถัง
ศูนย์อับ
เปสนามอีกครับแม้กระทั่งรถพยาบาลหน่วยของผมเองสยามร่วมใจทุกวันนี้รถผมยังไม่ได้คืนเลย คือที่ผมพูดออกมาพูดแม้กระทั่งในข่าวสดหรือสื่อต่างๆก็ตามผมอยากได้ความยุติธรรมให้กับหน่วยกาชาดที่ใส่เสื้อกาชาดและโดนยิงเสียชีวิตอ่ะมีบ้างไหมครับ อยากรู้ไหมครับว่าใครยิง สิ่งที่ในวัดปทุมที่เกิดขึ้นถามผมก็ได้ว่าใครยิงสิ่งที่ผมมองเห็นข้างบนเนี่ยคือทหาร บางคนบอกว่าไม่ใช่ทหารเป็นชุดดำและสิ่งที่ยิงอ่ะมันไม่ใช่เวลากลางคืนนะครับมันเริ่มจากหกโมงเย็นเป็นเวลากลางวันที่ตาทุกคนในประชาชนนับแสนนับพันเนี่ยมองขึ้นไปเห็นทหารเดินอยู่ข้างบนแล้วปืนส่องลงมายิงตุ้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 งเนี่ย คืออะไรครับและถามว่าบริเวณเต็นท์พยาบาลผมมีอะไรผมไม่มีอะไรเลยแต่ข่าวส่วนหนึ่งประโคมว่าเต็นท์พยาบาลมีอาวุธอาวุธคืออะไรครับผ้าก๊อซ
เข็ม
เข็มก็ได้เหรอ ถามหน่อยครับแอลกอฮอล์เหรออาวุธผม สิ่งที่ผมมีคือเท่านี้ครับคือเรามาช่วยเหลือโดยที่ว่าผมอยู่ที่เนี่ยมา ผมหมดไปเป็นแสนนะ กับอุปกรณ์การช่วยเหลือชีวิตประชาชนเนี่ยผมไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย
เรียก
แต่สิ่งที่เกิดมาคือต้องการความยุติธรรมให้กับหน่วยกู้ชีพที่เสียชีวิตทุกคนแค่นั้นเองที่ผมต้องการเงินน่ะมันช่วยซื้อจิตใจอะไรผมไม่ได้ครับช่วยคนอื่นไม่ได้ช่วยพ่อแม่เขาก็ไม่ได้เพราะมันไม่สามารถซื้อชีวิตคนคนหนึ่งกลับมาอยู่เหมือนเดิมได้
ตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่เช้า
จะดูไหมครับว่ากระสุนฝังยังไง
อ่ะดูตั้งแต่ศาลาแดงตอนเช้าก่อน
นี่ศาลาแดงศพนี้ศพแรกของศาลาแดงที่ผมเริ่มทำการหน้าหกโมงเช้า
ที่ว่าอยู่กลางถนน
และศพก็โดนลากมาอยู่กลางถนน ผมมีทุกภาพเขาโดนยิงเพราะอะไรครับเพื่อวิ่งหลบวิถีกระสุนอยู่ตรงป้ายรถเมล์และเขาก็โดนยิงร่วงนะจุดนั้นแต่รัฐบาลออกมาบอกว่าเขาตายสร้างภาพเหตุการณ์ได้กลางคืน
สองคนนี้วิ่งเข้ามาช่วย
และเดี๋ยวดูผู้ชายชุดน้ำตาลน่ะที่โพกผ้าน้ำตาลโดนยิงร่วงเนี่ยครับ มาล่วงไปแล้วครับ ทั้งๆที่เขาวิ่งไปช่วยด้วยมือเปล่าโดยไม่มีจุดประสงค์อะไรใดทั้งสิ้นแต่ชีวิตเขาต้องมาเป็นอย่างนี้และผู้ชายเสื้อสีน้ำตาลเกงยีนเนี่ยโดนยิงไปคนนึงแล้วครับล่วง
เนี่ยย้อนดูกล้องได้
เนี่ย เห็นไหมครับ
ที่นั่นน่ะกุมอกโดนยิงแล้ว ผลแก้ผ้า
นี่คือเหตุการณ์ที่เราช่วยเหลือประชาชนเหรอครับเขาเป็นชาวบ้านเหมือนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขามองไงครับมองในแง่เราคือประชาชนด้วยกันเราอยู่ด้วยกันแล้วเราต้องโดนอย่างนี้เหรอครับ ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมีเพราะอะไรครับผมอยู่ตรงนั้นตลอดตั้งแต่หกโมงเช้า จนถึงเช้าวันที่ยี่สิบ นี่คือตอนเช้าประมาณเก้าโมงก็มีการเจ็บ แล้วก็เจ็บมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมมีข้อมูลกระจายไว้ครับผมไม่ให้หายหรอกครับเขาบอกแล้วผมต้องการต้องการความยุติธรรมให้กู้ชีพแค่นั้นเอง